ว่าด้วยเรื่องขนมงาทอดนะคะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยลงขนมงาทอดไปผลตอบรับดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนหลายคนทำออกมาได้ดีมากๆเลย บางคนบอกพี่ไปต่อไม่ได้เลยน้องเบลติดมือหนักมากนะคะ เบลรับเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำสูตรไม่ติดมือกันค่ะทำง่ายเหมือนเดิมไปทำกัน กะทิ สองร้อย มิลลิลิตร นำไปอุ่นให้ร้อนๆ แป้งข้าวเหนียว สองร้อย กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็กะทิค่ะที่เราอุ่นไว้ร้อนๆนะคะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ สามช้อนโต๊ะ ใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ที่เราทานอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เทผสมลงไปในแป้งเลยนะ แบ่งใส่สองครั้งนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็คนให้เข้ากันไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องใส่ของเหลวเพิ่มแล้วนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่ติดกะละมังนะคะ พอเขาอุ่นสามารถจับได้แล้วก็จับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องยืดนะ ตบเข้าหากันค่ะ สัก สิบยี่สิบ ครั้งนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ไปขึ้นรูปกัน เบลมีงาขาวอยู่นิดเดียวเองค่ะทั้งบ้าน แล้วก็หยิบเนื้อแป้งเป็นลูกๆค่ะ ขนาดก็ตามต้องการได้เลย อย่าเพิ่งขึ้นรูปแป้งนะคะ เอาไปคลุกที่งาก่อนค่ะ คลุกงาเสร็จแล้วค่อยนำมาขึ้นรูปนะคะ มือของเราจะกดเม็ดงาเข้าไปในตัวแป้งอัตโนมัติค่ะ เวลาทอดเนี่ยเขาจะหลุดมาเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็ไปทอดกันเลยค่ะ น้ำมันสำหรับทอดนะคะ เป็นน้ำมันปาล์มทั่วๆไปได้เลยนะคะ เราจะทอดไฟอ่อนค่อนไปกลางค่ะ ใจเย็นๆนะ เม็ดงาเนี่ยเป็นอะไรที่ไหม้ง่ายมากๆนะคะ ถ้าเราทอดไฟกลางหรือไฟแรงเนี่ย เขาจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เม็ดงากับเนื้อแป้งเนี่ยเป็นอะไรที่ไหม้ค่อนข้างง่ายนะคะ ต้องทอดไฟอ่อนค่อนไปกลางนะคะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาบ่อยๆหน่อยนะ พอเขาเริ่มเหลืองได้ประมาณนึงแล้วนะคะ ให้เร่งไฟขึ้นเป็นไฟแรงนิดนึงเพื่อไล่น้ำมันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ